เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมเรายังคงอยู่กับซีรีส์การฟาร์มเจ้า Shining Ball หรือว่าการรับเหรียญตราใน LuoBu Costume Party นะครับผมและ map ที่ผมอยู่ณตอนนี้ก็คือ Ninja Blade นั่นเองนะครับลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับผมนะก็ให้คุณผู้ชมกดจอยเข้ามาใน map แล้วฮะหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเกิดตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยตามผมมาได้เลยนะครับผมเราต้องไปหาบ้านที่เป็นหัวฟักทองแบบนี้ตรงนี้นะฮะขวามือนะครับก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะก็เข้าไปข้างในนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับเป็นที่ที่ดูภารกิจของเรานั่นเองนะครับผมภารกิจของเราเนี่ยครับเขาให้เราฟันเจ้าหัวฟักทองนะครับที่อยู่ด้านหน้าฮะทั้งหมดอ่าห้าร้อยครั้งนะครับผมคุณผู้ชมก็กดตรงนี้ก่อนนะฮะนะให้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ออกมานะฮะก็มาฟันตรงนี้นะฮะโอเคฟันเลยครับผม ฟันไปนะฮะ จนกว่าจะถึงห้าร้อยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับผมพอเราฟันครบห้าร้อยแล้วของผมเนี่ยเลยมาต้องห้าสิบเอ็ดนะครับผมนะคุณผู้ชมก็กดรับรางวัลตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้น complete แบบนี้มานะครับแล้วเราก็จะได้รับเหรียญตานะครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมให้เราย้อนกลับเข้าไปดูในอีเวนต์LuoBu Costume Party ของเรานะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมฮะเราก็ได้รับมาอีกหนึ่งร้อย Shining Ball นะครับผมนะกดโอเคครับเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับ map นี้นะครับ